อยู่แดงนะ54ต่ออยู่แดงนะ54ต่อ54ต่อ2รองนะอยู่แดง อยู่แดงนะ54ต่อ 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 เล่นกันน้อยนะเล่นกันน้อยนะอยู่แดงนะ54ต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะ54ต่อ หน้าตู้ไม่เล่นเลย อยู่แดงนะ54ต่อ2รอง54ต่อนะอยู่แดงนะอยู่แดง อยู่แดงนะ54ต่อ อยู่แดงนะ54ต่อ อยู่แดงนะ54ต่อ54ต่อ เล่นกันน้อยนะเล่นกันน้อย อยู่ที่อยู่แดงนะ32ต่อนะโต๊ะไม่เล่นเลย อยู่แดงนะ32ต่อ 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 หน้าตู้32รองอ่ะเวที32ต่อ เอาไอ้แดงน้ำเงินลงไป อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะ2ต่ออยู่แดงนะ2ต่อ อยู่แดงนะ2ต่อ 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 อยู่แดงนะ2ต่ออยู่แดงนะ2ต่อ2ต่อคนลองไม่ร้องรองเงินนะ อยู่แดงนะอยู่แดงนะ2ต่อ อยู่แดงนะ2ต่อ อยู่แดงนะ2ต่อ2ต่อ3รองนะอยู่แดงนะอยู่แดง แดงนะ2ต่อ3รอง อยู่แดงนะ5 2ต่ออยู่แดงนะ5 2ต่อ2ต่อ3รอง อยู่แดงนะ5 2ต่อ หมดยกที่2อยู่แดงนะ5 2ต่อ3รอง